ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย
เขาคือพระเอกที่ดังที่สุดคนหนึ่งในเมืองไทย ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย ทั้งงานละครและภาพยนตร์ ล่าสุดกับความท้าทายครั้งใหม่ที่เขาตัดสินใจจัดไป จะเป็นอะไรไปร่วมพูดคุยกับอนันดา เอเวอริงแฮม
คุณผู้ชมครับแชมป์จัดไปวันนี้ถ้าเกิดผมมาที่เชียงใหม่ ก็มีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับผมพูดได้เลยว่าชีวิตผม10 ปีในวงการทีวีเนี่ยผม enjoy ผมสนุกที่สุดที่สัมภาษณ์แขกรับเชิญคนนี้เพราะเขาไม่เคยสร้างภาพครับใจเขาคิดอะไรเขาก็พูดมันออกมาเขาไม่แคร์ด้วยนะครับว่าคนฟังจะรู้สึกอย่างไรนะครับมาวันนี้นอกจากจะเป็นสุดยอดนักแสดงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเขาได้เริ่มธุรกิจเปิดโรงแรมที่เชียงใหม่นะครับวันนี้ผมต้องมาเจอเขาครับอนันดาเอเวอริงแฮมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชอบ intro ผมไหม
โอเคฮะ คือกำลังจะบอกว่าอะไร จะบอกว่า
กำลังผมบอก
ปากเสียอะไร
ผมไม่ได้บอกผมบอกว่าคุณปากกับใจคุณตรงกันไง
ครับครับ
ผมชอบมาก
เอาขอบคุณครับ
โรงแรมนี้คุณผู้ชมครับเป็นผู้หญิงมาไม่ได้นะฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาชื่อโรงแรมว่าย่ายี คือผู้หญิงแบบยี
ไม่
มันไม่ใช่นะ
ใช่
ยาหยี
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 ยาหยีคือจริงๆเราโฟกัสแบบให้ผู้หญิงมาด้วยซ้ำไป
ครับยาหยีแปลว่าอะไร
ยาหยีแปลว่าก็ยอดยาหยีก็เป็น sweetheart ที่รัก
แปลว่า ที่รัก
อะไรประมาณอย่างงี้ใช่ใช่ก็
รู้ใช่ไหมว่าแปลว่าอะไร แล้วทำไมอยู่ดีตั้งชื่อเนี่ย
ไม่ก็ตอนแรกตอนทำโรงแรมเนี่ยเรา มันมาจากคอนเซปต์ที่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะสร้างโรงแรมให้กับคนที่เรารัก เราจะตั้งชื่อมันว่าอะไร แล้วเราจะแต่งมันยังไง
ทำไมไม่ตั้งชื่ออนันดาโฮเทลไปเลยจบเลย
โอ้โหน้องง่ายไปหน่อยป่ะ
อ้าว
มันมีอนันดาสปาอนันดา Real Estate อนันดาเขาใช้เยอะแล้ว
ก็เลยไปเป็นที่ยาหยี
ยาหยีมัน คือผม
คือ Hotel ยาหยีใช่ไหมชื่อเต็ม
คิดถึงคำว่า ใช่ Hotel ยาหยีก็นึกถึงคำว่า sweetheart แล้วก็ให้ทีมงานเขา เพื่อนๆทีมงานคนที่ออฟฟิศเนี่ยถามเขาว่าแบบ sweetheart หรือที่รักที่มันไม่ใช่คำนั้นอะใช้อะไรได้บ้าง
อืม คือช่วงนั้นกำลัง in love ก็เลยสั่งทีมงานว่าไปคิดๆมาซะก็เลยตกมาเป็นคำนี้นั่นเอง
แต่ไม่เคยรู้นะไอ
ว่าอย่าหยิบว่าที่รัก
เออไม่เคยรู้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ยิน
ใช่มัน เหมือนกัน
แล้วก็แบบเออมันเพราะเนาะเลยถามเขาว่ามันแปลว่าอะไรแล้วมันโชคดีมันก็คือได้ความหมายตรงกับสิ่งที่เราอยากได้อยู่แล้ว
อ่า อืม อืม เป็นความรักของคุณกับเชียงใหม่ด้วยไหมคือทำไมอนันดาต้องมาอยู่เชียงใหม่คุณมีคดีเยอะในกรุงเทพคุณเลยต้องหนีมาเชียงใหม่ไหม
ก็ด้วยฮะ รู้เยอะนะเราเนี่ย <laughs> ไม่ไอ
สายเชียงใหม่เขาบอกมา ว่าเป็นมุกแล้วไม่คิดว่าคุณจะตอบแบบนี้ด้วย
ไม่ <laughs> เชียงใหม่ก็คดีเยอะเหมือนกัน <laughs> โอ้ไปไม่ถูกเลยเนี่ย
ทำไมอนันดาต้องมาเชียงใหม่ผมไม่เข้าใจ
อนันดาไม่ได้ต้องมาเชียงใหม่หรอกแต่ว่ามันเกิดมาจากการที่ คือตอนนั้นนะแม่ ผมรู้สึกว่าแม่เขาพร้อมที่จะ retire
แม่พร้อมจะเลิกทำงาน
ใช่แล้วก็กรุงเทพเองเนี่ยมันก็ไม่เรารู้สึกไม่เหมาะกับเขา แล้วเขาก็
ทำไมอ่ะ ยุ่งเหยิงกันไหม
คือมันยุ่งเหยิงเกินไปคนเยอะเกินไปแล้วก็ คือเพื่อนเขาก็อยู่ภาคเหนือเยอะ คือแม่เป็นคนที่ดิว
อ๋อ น่ารักอ่ะย้ายพ่อแม่โอ้ยกู๊ดซัน ลูกน่ารัก ย้ายพ่อแม่ ฟังแล้วดีดี
แล้วก็ ดีดูดีนะ
ดูดีจริงๆ
ไอ้บางอย่างในชีวิตเรามันก็มีดีบ้างแหมโอ้โหโถ่
เออ
ไม่คือส่วนหนึ่งเราก็รักเชียงใหม่อยู่แล้วแล้วก็เราก็รู้ว่าแม่มีญาติที่นี่เยอะ
ครับ อืม
ก็เลย ถามแม่ว่าแบบอยากมาอยู่เชียงใหม่ไหมเขาก็บอกว่าถ้ามีโอกาสเขาก็อยากย้ายมาอยู่เราก็เลยแบบช่วยเขาปิดบริษัท
อืม
แล้วก็พาเขาขึ้นมาอยู่ที่นี่
แล้วทุกวันนี้แม่อยู่ที่นี่หรือเปล่า
แล้วทุกวันนี้แม่ก็ติดเชียงใหม่มาก
เออ
ไปกรุงเทพได้แบบ 2-3 วันก็บ่นถึงบ้านตลอด
อืม
แม่จะติดบ้านแล้วก็ติด ผมมีหมาลาบราดอร์อยู่ตัวหนึ่ง
ที่
ที่เชียงใหม่เนี่ย
อ่าฮะ
ชื่อข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
แปลว่าอะไรข้าวปุ้นเนี่ย
ข้าวปุ้นภาษาลาวแปลว่าขนมจีน
อ๋อเหรอ
ลูกครึ่งลาวมันก็ต้องแบบ
รู้
ต้องหมาฝรั่งมันก็ต้องมีชื่อลูกครึ่งก็เลยข้าวปุ้น <laughs> ก็อย่างเงี้ยแม่ก็ไม่คิดว่าจะมาอยู่เชียงใหม่ก็สุดท้ายก็ติดเชียงใหม่แม่เป็นคนไม่เคยเลี้ยงหมามาก่อนในชีวิตไม่เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนในชีวิต
ข้าวปุ้น เออแล้วไงติดหมา ติดเลยติดเลยแล้วอนันดากับโรงแรมมาเกิดขึ้นได้ยังไงคือผมรู้คุณเป็นนักแสดงคุณมี
ติดเลย
production house คุณชอบไปถ่ายโน่นถ่ายนี่แต่คุณกับโรงแรมนี่ ทำไมเปิดโรงแรมอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดโรงแรม Production House ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ Production House
คือไปตาม instinct
ไม่ได้ไปตาม instinct ด้วย ไปเพราะความจำเป็นด้วยซ้ำไป
ครับ
ผมมี ไม่รู้ว่ามันจะเป็นข้อบกพร่องหรือเป็นข้อดีหรืออะไรคือผมเป็นคนที่ปฏิเสธไม่ค่อยเป็น
โอเคให้ขอล้านหนึ่งดิ
ปฏิเสธ เดี๋ยวให้เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> หัดละตอนนี้หัดปฏิเสธเป็นละ ดีว่ะเจอแชมป์นี่รู้จักคำว่าปฏิเสธว่ะ
นี่อันนี้ผมจงใจสอนคุณทางอ้อมนะ
ดูดีใช่ อ๋อขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณครับ แต่จริง ๆ มันเกิดมาจากการที่ เรา ติดนิสัยว่าถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยมันต้องทำให้ดีที่สุด แล้วผมมีหุ้นส่วนที่เป็นคนบ้าจี้นิดหนึ่ง
ครับ
เป็นหุ้นส่วนเป็น manager เป็นพี่สาวชื่อพี่เจี๊ยบ
ครับ
ซึ่งเขาก็เป็นคนบ้าจี้ใครชวนทำอะไรเขา
ทำอะไรทำหมด
ก็จะทำเลย และทั้งหมดเนี่ย production house ซีรีส์เอยรายการทีวีโรงแรมเนี่ย
คนนี้เป็นมดงาน คนนี้ทำหมด
คือไม่เกี่ยวกับผมเลย เขาก็ไปทำแล้วก็ คลื่นวิทยุด้วย ผมเป็นเจ้าของคลื่นวิทยุอยู่พักหนึ่ง
คือ
ล่าสุด
ครับ
เป็นเจ้าของเอเจนซี่ด้วยไอ้ modeling agency แล้ว
เออ
มีแบบเด็กฝึกงานเข้ามาที่ออฟฟิศแบบพี่นันดาครับ ชอบโลโก้ไหมครับ
เออ
เราบอกโลโก้อะไร อ๋อบริษัทใหม่ค่ะ
เออ เออ
แล้วแบบ
มันไม่
เดินเดินกลับเข้าไปในออฟฟิศบริษัทใหม่อะไรวะเขา
อนันดามีหน้าที่ลงเงินอย่างเดียวถูกไหม
<laughs> ไม่คือเขารู้ว่าเราเป็นคนนิสัยที่แบบเป็น perfectionist หน่อย พอเริ่มอะไรเนี่ย เรา
ไปให้สุดทาง
ต้องไปให้สุด แล้วเราไม่ปล่อยอยู่แล้วไง
อืม
เขาก็รู้แบบเป็นอาจจะเป็นความตั้งใจของเขาหรืออาจจะเป็นแบบความบังเอิญผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า โรงแรมนี้ก็ไม่ได้เกิดมาอย่างนี้ ก็คือแค่มีพื้นที่ตรงเนี้ยไอ้ทาวน์เฮาส์ทั้งแถวเนี้ย
ครับ
รู้จักเจ้าของที่
อืม
โรงแรมนี้มันก็ไม่ได้ถูก plan ว่าจะเป็นโรงแรมตั้งแต่ต้น
อ่า
มันก็อย่างเงี้ย
แล้วสรุปมันมาเป็นโรงแรมได้ยังไงเนี่ย
ก็สุดท้ายเราเข้ามาแล้วเราทนไม่ได้ที่มันแบบ มันไม่ได้แบบ
มันไม่ได้ดั่งใจ
มันไม่ได้ดั่งใจแล้วก็มันไม่ได้เป็นอย่างที่มันควร
อ่า
ในใจเรานะ เรารู้สึกว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้ามันเป็นที่ของเราเนี่ย เราควรจะต้องอยากอยู่ที่นี่
อืม
ก็เลยขอรื้อเลย
ลือเลย
อย่างเนี้ยลิฟต์เนี่ยก็
เออ
เข้ามาทีหลัง
เออ
เราก็แบบ
ตอนแรกโรงแรมก็ไม่มีลิฟต์
เราก็บอกว่าเฮ้ยจะบ้าเหรอให้คนเดินขึ้นลงอย่างนี้เหรอ แล้วคุณก็อยากได้บาร์อยู่บนดาดฟ้าใครจะบ้าเดินขึ้นลงอย่างนี้
เออ
ก็ต้องเอาลิฟต์มาลง
อืม
มีแก้ไขหลายอย่างกว่าจะเสร็จก็มี3 ปีฮะที่นี้
นี่แหละครับความเป็นอนันดา งงง
<laughs> เหนื่อยฮะ เป็นผมบางทีก็เหนื่อยฮะ
ง่ายง่าย ง่ายง่ายงงงๆแต่ว่า ต้องไปให้สุด
ใช่
มานอนบ่อยไหมเดือนหนึ่งอะ
ช่วงหลังไม่ค่อย ไม่อยากจะอวดแต่ว่าช่วงหลังเต็มตลอดครับ
นี่ ช่วงหลังโรงแรมเต็ม
<laughs> จริงๆอยากจะชวนแกมานอนอยู่แต่ว่า
อ๋อรู้ เอา
what can I do ห้องมันเต็มอะ you know
เขาบอกเมื่อกี้ผมคุยกันเขาบอกว่าคุณอนันดามานอนแค่2 คืนเองเดือนหนึ่ง
ครับก็เรามีบ้านอยู่ครับ
เออ
<laughs> ก็ควรจะต้องกลับบ้านบ้าง
อ๋อคืออันนี้มาเป็นแบบคือเราไม่ได้กลับมาหยกมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
คือตัวโรงแรมมีช่วงแรกๆที่มันเห่อะเราก็จะมาอยู่แต่มันไม่ใช่แค่เห่อะด้วยเขาก็อยากให้มาอยู่เพื่อที่จะมาดูว่าแบบ
แรกๆเหอะ เป็นยังไง
แล้วก็เปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆ ก็ดูว่าน้ำไหลไหมแอร์เย็นไหมอะไรเงี้ยมีปัญหาแบบน้ำรั่วตรงนู้นตรงนี้ไหมอะไรเงี้ย
น้ำไหลไหม มาดูโอ้มันอย่างนั้นเลย แล้วหิวน้ำอ่ะมาเชียร์
อะไรอะไรมา
คุณผู้ชมขั้นแป๊บหนึ่งอันนี้นะฮะ
เชียร์
อร่อยมากไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ จริงๆจริงๆ
อ๋อไม่มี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 ครับแต่เวอร์ชันที่มีก็มีนะฮะ
ผมเด็กดีอยู่แล้ว ครับครับ
ถ้าอยากจะทำอันนี้ drink ชื่อว่า
อนันดาฟลายบอย
เออ
แชมป์จัดไปขอแนะนำทริปสุดมันส์ตะลุยแดนอังกฤษที่เครื่องดื่มแมนซัมจัดไป พาคุณไปเมืองแมนเชสเตอร์ เมืองอันดับหนึ่งของบอลอังกฤษ กติกาง่ายๆ เพียงฉีกฉลากและดูรหัสข้างขวด หรือดูรหัสใต้ฝาห่วงกระป๋อง ดูแลตัวเอง แล้วมาร่วมลุ้นไปทริปสุดมันส์ตะลุยแดนอังกฤษ เชียร์คู่ดาร์บี้แมตช์ถึงเมืองแมนเชสเตอร์กันนะครับ
อันนั้นถ้ามีผู้หญิงสวยมากๆมาบอกว่าโอ้โรงแรมสวยมากขอนอนฟรีคุณว่าไง
ล้วงเข้าไปในกระเป๋าเอากุญแจใส่มือเขามันก็เป็นไปได้ที่เราจะรู้สึกว่ามันโรแมนติก
มันก็เป็นไปได้ มันไปแล้วเพราะมันเหงา
มันมี <laughs>
ครับ